Good morning, everyone. I hope you are having amazing day. สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ ขอให้มีวันที่ดีนะคะวันนี้ เมื่อเช้าไปวัดมาค่ะวรัญญาไปวัดมาเมื่อเช้า ได้มะม่วงมา ดูสิ ขนาดมะม่วง ยาวกว่าหน้าวรัญญาอีกแล้วเนี่ย This morning I went to the temple for the good deeds, and I got this mango from the temple. You look at the size of this mango, longer than my face. <laughs> Look, the same size of my arm, the same length of my arm. Look, this mango, massive. <laughs> Got it from the temple. มาปอกเปลือกกัน Let's peel this mango. ได้มาจากวัดเมื่อเช้านี้ This mango got it from the temple. Hopefully it's milky. หวังว่าคงจะเป็นมะม่วงมันนะเนี่ย ได้มาจากวัดเมื่อเช้านี้พระอาจารย์ให้มา ลูกใหญ่มาก พระอาจารย์บอก โอ้ ขนมะม่วงไปฝากเพื่อนที่อังกฤษด้วยสิว่างั้น ไม่รู้จะเอาไปได้หรือเปล่า เพราะว่าน้ำหนักเขาให้ขึ้นเครื่องได้ไม่เยอะ จากอุดรไปกรุงเทพก็ 20 กิโล จากกรุงเทพไปอังกฤษก็ 25 กิโลเอง ไม่รู้ว่าจะเอาไปได้หรือเปล่า เพราะว่าน้ำหนักกระเป๋าเขาให้น้อยอะนะ Monk at the temple told me to bring some mango for friends in England. I'm not sure if I can do it because the limit of the luggage, limit weight of the luggage from Udon Thani to Bangkok is 20 kilogram, and from Bangkok to London is 25 kilogram. So they limit the weight of my luggage, so I don't know I can bring any fresh mango to the UK. <laughs> But this mango, this type of mango, this variety of mango, longer than my face, the same length as my arm. <laughs> Massive. ใช้เวลาปอกเกือบ 30 นาที โอ้ ไม่ใช่ ใช้เวลาปอกเกือบ 3 นาทีเนี่ย ปอกเปลือกเนี่ย นี่ขนาดว่าปอกไวแล้วนะเนี่ย เกือบ 3 นาทีปอกเปลือกไปมะม่วงลูกนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> ลูกมะม่วงทั้งใหญ่ทั้งยาว ใครชอบกินมะม่วงดิบนะ ก็นี่ใช่เลยเนี่ย เอามากินกับน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะ แต่มันอาจจะเป็นมะม่วงมันก็ได้ลูกนี้ เราต้องชิมดูก่อน ไม่รู้เขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรด้วยนะ ไม่รู้จัก รู้แต่ว่ามันเป็นมะม่วงไง <laughs> Let's try this mango. อร่อยค่ะเพื่อนๆ มะม่วงมัน แบบไม่มีรสเปรี้ยวเลย มันอย่างเดียวเลย This mango is milky. It doesn't sour. Not sour at all. Milky. มะม่วงมัน มันสนิทเลยเนี่ย ไม่มีรสเปรี้ยวเลย อร่อยมาก อร่อยมาก คะแนน 10 ให้เต็ม 10 เลยลูกนี้ อร่อยจริงๆ <laughs> 10 out of 10.